ไปเริ่มกันที่ธุดงคสถานนครสวรรค์นะครับ นาคธรรมทายาทจำนวน ยี่สิบสาม รูป ได้เข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบท ในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ณ อุโบสถวัดหัวถนนเหนือ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ โดยนาคธรรมทายาททุกท่านนะครับ ในภาพที่คุณผู้ชมกำลังได้รับชมนั้น ก็จะประกอบพิธีเวียนพระพระทักษิณนะครับ รอบอุโบสถ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเขตพุทธาวาส เป็นสถานที่อยู่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีบรรพชาเป็นสามเณรนะครับ และพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์สมคิด จันทสโร เจ้าคณะตำบลหัวถนนเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ให้แก่นาคธรรมทายาท ท่ามกลางนะครับ ความปลื้มปีติใจของคณะผู้ปกครอง แล้วก็คณะญาติมิตร บรรยากาศในภาพนะครับ เราได้เห็นภาพของการสืบทอดนะครับ อายุพระพุทธศาสนา ครั้งใดก็ตามที่มีการอุปสมบทนะครับ เรานึกอนุโมทนาบุญ แล้วก็ได้เห็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาได้สืบทอดต่อไป ความปลื้มปิติใจก็จะเกิดขึ้น หลังจากที่พระภิกษุบทใหม่นะครับ ท่านได้อุปสมบทเสร็จแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการตักบาตรด้วยนะครับ จากภาพที่บรรยากาศของ นครสวรรค์นะครับคุณผู้ชม รณกรจะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อ กับทางกิจกรรมของคณะพระธรรมทายาทนะครับ ที่ธุดงคสถานล้านนา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ต่อนะครับ ก็จะมีการเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับ โดยณสถานที่แห่งนี้ครับ คือสภาธรรมกายสากลล้านนานะครับ ณ ธุดงคสถานล้านนานั่นเอง นาธรรมทายาทจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ท่านนะครับ ก็เข้าสู่พิธีขอขมาและรับผ้าไตร เพื่อเข้าสู่พิธีบรรพชาและเป็นสามเณรสืบต่อไป พร้อมนะครับได้รับบาตรจากคณะผู้ปกครองครับ ภาคบ่ายก็เดินทางกันไปเลยครับที่วัดสันทราย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒน์ศีลสังวรนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดสันทรายด้วย ในภาคเช้านะครับก็เป็นพิธีบรรพชาสามเณรณสภาธรรมกายสากลล้านนานะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจนะครับ แล้วก็มีการ ถวายบาตรนะครับแด่สามเณรบวชใหม่ด้วย และนี่เลยครับณสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดสันทราย ได้รับความเมตตาจากพระครูพิพัฒน์ศีลสังวรนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย เจ้าอาวาสวัดสันทราย ให้ความเมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ภายในงานนะครับ ผู้ปกครองคณะญาติมิตรก็ร่วมอนุโมทนาบุญครับ จากการอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยความปลื้มปิติใจ อันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์นะครับ ภายในอุโบสถของวัดสันทรายด้วยนั่นเอง หลังจากที่อุปสมบทเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นการถวายบาตรนะครับ แล้วก็จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุบทใหม่ด้วยความปลื้มใจของคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านนั่นเอง ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสะอาดนะครับ เป็นระเบียบนะครับ นำมาซึ่งความปลื้มใจให้แก่ทุกท่านที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับธุดงคสถานล้านนาก็ได้มีการจัดพิธีตักบาตรฉลองพระบวชใหม่ครับโดยมีพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิปโป ประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำพระธรรมทายาทเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระบวชใหม่นะครับอันเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธในการยอยกพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่ผู้จะเป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุของพระพุทธศาสนาต่อไปในภายภาคเบื้องหน้านั่นเองครับ จากที่ธุดงคสถานล้านนาครับเราไปต่อกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางบ้างนะครับก็มีการจัดตักบาตรฉลองพระบวชใหม่เช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนะครับคุณผู้ชมบรรยากาศเต็มไปด้วยความเขียวขจีนะครับของแมกไม้นานาพันธุ์และก็สนามหญ้าอันสวยสดงดงามทีเดียวครับ โดยที่นี่นะครับก็จะมีพระอาจารย์ชาญจิตญาณยุตโตประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพผู้ปกครองก็ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายสังฆทานกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทียธรรมกล่าวคำถวายกิลานเภสัชริยารักษาโรคแล้วก็กล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นนะครับในภาพก็คือเป็นภาพของการแปรแถวนะครับรับบิณฑบาตจากคณะผู้ปกครองและสาธุชนทุกท่าน เป็นการสร้างสัมมาทิฏฐิในใจนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่มีศรัทธาในการทำทานก็ได้รู้จักการทำทานได้มีโอกาสมาร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลและที่สำคัญนะครับคือการปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปิติใจนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดนะครับก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนั่นเองครับ จากที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางครับคุณผู้ชมเราไปที่เมืองลำพูนกันบ้างนะครับที่ธุดงคสถานลำพูนก็มีการจัดพิธีตักบาตรฉลองพระบวชใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีคณะท่านเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธานะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอากาศดูค่อนข้างหนาวทีเดียวนะครับหลายท่านก็สวมใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็ต่างพากันจัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาตร ภายในงานนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ณัฐพงศ์กตปุญโญส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดลำพูนประธานธุดงคสถานลำพูนครับให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ นำคณะพระธรรมทายาทนะครับแปรแถวรับบิณฑบาตด้วยความงดงามท่ามกลางความปลื้มปิติใจของคณะญาติโยมที่มาร่วมงานทุกท่าน การตักบาตรนั้นถือได้ว่าเป็นการให้กำลังให้เรี่ยวแรงแด่พระภิกษุบวชใหม่ให้ท่านนั้นได้มีกำลังในการศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็ที่สำคัญนะครับได้บำเพ็ญสมณธรรมเพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในด้วย ได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนเองครับเพื่อเป็นพระแท้แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญที่ชาวโลกต้องการด้วย